สินเชื่อในวันนี้อยากจะพาคุณมาดูสินเชื่อตัวหนึ่งซึ่งอยู่ในแอป Play Store นะ ชื่อนี้เนี่ยรู้สึกว่าเขาค่อนข้างจะบอกอะไรกับตัวเอง เหมือนจะเป็นการอวยตัวเองก็ว่าได้นะ เพราะว่าชื่อสินเชื่อของเขาเนี่ยมันจะทิ้งท้ายด้วยว่าเงินกู้ถูกกฎหมายพอหลายคนเห็นแล้วอย่าเพิ่งเชื่อกันนะ ว่าเขาจะถูกกฎหมายจริงๆ แต่หลายคนเชื่อไปแล้วก็เลยลองกู้กันแล้ว แล้วก็ได้เงินมาใช้กันแล้วด้วย นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ มีใครเคยเห็นตัวนี้บ้าง มีใครเคยเจอแอปกู้เงินที่มีชื่อว่า Easy เงินกู้ เงินกู้ถูกกฎหมายหน้าตาแบบนี้บ้าง รู้ไหมว่านางเนี่ยนะหากินอยู่ใน Play Store นี่แหละ ใครที่เห็นนางปั๊บเนี่ยจะจับนางมาดาวน์โหลดติดตั้งบนมือถือนะ และจุดสังเกตง่ายๆเนี่ยเวลาคุณจะกู้อะไรก็ตาม ดูอย่างนางนี้นะ เขาเป็นของบริษัทพาราเทคโนโลยี พอเอาชื่อนี้เนี่ยไปค้นหา ชื่อนี้ก็เป็นบริษัทที่มีอยู่จริงๆนะ เพียงแต่ว่าเขาไม่ได้ให้สินเชื่อเงินกู้ประเภทนี้เลย แล้วพอเอานางเนี่ยเอาไปเช็คในแอปเงินกู้ของธนาคารแห่งประเทศไทยก็ค้นหาไม่เจออย่างนี้แหละ แต่โดยรวมแล้วบริษัทเขามีอยู่จริง เพียงแต่ว่าไม่ได้ให้สินเชื่อ และแอปเงินกู้ตัวนี้ก็น่าจะเอาเขาเนี่ยมาบังหน้านั่นแหละ แอปไหนจริงไม่จริงเนี่ยคุณแยกแยะออกกันได้อยู่แล้ว ถ้าเกิดคุณไม่ได้เดือดร้อนอะไรจริงๆก็อย่าไปกู้มาเลยนะ และถึงตอนนี้ใครได้ฟังแล้วอยากจะไปกู้เงินกับแอปนี้ แอปนี้ไม่รู้หายไปไหนแล้ว แอปนี้เนี่ยเขาบอกว่าสมัครง่ายผ่านเร็ว อันนี้เป็นเรื่องจริง หลายคนพูดแบบนั้น และที่บอกว่าจะให้ถึง หนึ่งแสนบาท อันนี้ไม่น่าเป็นไปได้เลย คนที่เคยกู้มาเนี่ยเขากู้ได้มา สี่พัน นะ แต่เวลาให้ส่งคืนเนี่ยให้ส่งตั้ง หกพัน กว่าบาท คิดดอกแพงมากๆ บางคนก็โชคดี โชคดีแล้วล่ะ ไปกู้แล้วก็กู้ไม่ได้เนี่ย ส่วนบางคนก็เป็นพวกแบบว่าชอบไล่เก็บคะแนนเนี่ยชอบกู้เลยแอปเถื่อนแบบนี้เข้าไปกู้เป็นกิจวัตรประจำวัน คืออยากจะได้เงินเขาเนี่ยมาใช้ฟรีๆแบบนั้นเนี่ยก็ไม่อยากให้ทำกันนะ ใครที่กู้แล้วไม่คืนเนี่ยจิตคุณต้องแข็งมากๆ เพราะว่ายังไงมันก็โทรตามหาคุณอยู่แล้วนะ โทรหาคนโน้นคนนี้ด้วย พอมันโทรมากๆก็บางทีก็ไม่รู้จะทำยังไงนะ สิ่งที่ทำได้ก็คืออย่าไปรับสายมันคือดีที่สุด เพราะว่าสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวมันก็หายไปเอง บางคนหลงกู้ไปแล้ว เพราะว่าเดือดร้อน แต่ว่าไม่มีเงินที่จะไปจ่ายมันเนี่ยก็รู้สึกกลัวละว่าถ้าไม่จ่ายเนี่ยมันจะตามมาที่บ้านที่ทำงานไหม สบายใจได้เลยนะ มันไม่เคยตามหาใครได้สำเร็จสักที ทีนี้คุณอย่าจิตตกเกินไปนะ ก็ลองบอกเรื่องราวแบบนี้ให้กับคนรอบข้างฟัง หรือเพื่อความสบายใจก็ไปทำบัตรประชาชนใหม่ซะ ไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้ก็ดี จะบอกว่าแอปกู้เงินที่อยู่ใน Play Store ที่คุณเห็นเนี่ย มันก็มีทั้งจริงทั้งปลอมนะ ถามว่าตัวปลอมกู้เงินได้ไหม กู้ได้ไอ้แบบนี้ก็กู้ได้เนี่ย กู้ได้แล้วก็ได้เงินกันจริงๆ แต่ว่าทุกครั้งที่คุณกู้เงินเนี่ย มันก็ต้องมีการติดตั้งลงเครื่องคุณใช่ไหมทีนี้มันก็ให้คุณเนี่ยอนุญาตให้เข้าถึงข้อมูลต่างๆ ที่มันอยู่บนมือถือของคุณนั่นแหละ ในส่วนนี้มันก็เลยอาจจะมีผลที่มันจะตามมาภายหลังได้ถามว่าคุณกู้ได้ไหมกู้ได้ แต่คุณก็ต้องยอมรับความเสี่ยงให้กับตัวคุณเองด้วยนะ กู้แล้วจะคืนไม่คืนไม่จ่ายอย่างไรเนี่ยแบบที่ใครเขาทำกัน อันนี้มันก็เรื่องของคุณ คุณสามารถทำได้ แต่คุณดูด้วยนะ ดอกเบี้ยมันแพง แล้วก็มันผิดกฎหมายอย่างแน่นอนขอให้ทุกคนโชคดีมีเงินใช้ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ นึกถึงเงินนะครับ นึกถึง tanoilanyai channel นะครับ